สวัสดีค่ะ AURORA Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เป็นธาตุไฟนะคะ กรรมสนองคุณแล้วนะคะ วันนี้ไม่สนองได้ยังไงอะตัวสุดท้ายเห็นไหมคะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องรับนะคะ ปัจจุบันเนี่ยตัวตนเจ้าชะตา Chariot การติดต่อสื่อสารต่างประเทศ หรือคุณมีช่องเป็นการสื่อสารอะเป็นการเน็ตก็ได้ออนไลน์ก็ได้ YouTube ก็ได้หรือว่า Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นเหมือนระยงระยางอะค่ะเต็มไปหมดเลย เกี่ยวกับการสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาทำขาวทำดำได้หมดเลย เหมือนกับเป็นการส่องแสงเชิดชูในสิ่งที่มันเจริญรุ่งเรืองให้คนได้เห็น ตัวตนเนี่ยดูดีมากเลย เป็นการสื่อสารต่างๆ ที่เหมือนจะดูดี เหมือนจะให้ความสว่าง เหมือนจะให้ความกระจ่างกับคนอื่น แต่มันไม่ใช่ไงคะเพราะอะไร สิ่งที่คาดหวังนี่คือสามไม้เท้าคุณก็ทำงานเนี่ยสำเร็จนะ เป็นที่ต้องตาต้องใจกับคนทั่วไปเลย หมายถึงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเจริญรุ่งเรืองมากเลย แต่ณวันนี้ต้องรอคอย รอคอยมันไปเพราะเราเคยสำเร็จแล้ว ถามว่าทำไมอะรอคอยเอาล่ะก็ดูสิคะ ยังมืดอยู่เลยใช่ไหมรอไปอีกนานเลยนะ แล้วจะมีวันนั้นหรือเปล่าเพราะตัวสุดท้ายเป็นหนึ่งดาบ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดเลย คุณจะเจอราชาถือดาบ ตัดสินคุณแบบฉับเลยอะคนเนี้ยตัดสินแบบชัดเจนเลย ตัดสินแบบว่าคุณผิด คุณทำอย่างนี้ไม่ถูก คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ เด็ดขาด และคุณงงมากเลย เฮ้ยรู้ได้ไงอะรู้ได้ไงก็ที่ฉันทำเนี่ยมันคือความลับนะไม่มีใครรู้เลยนะ แต่ทำไมราชาถือดาบถึงรู้แล้วมาตัดสินฉันแบบนี้ล่ะ เขาตัดสินคุณด้วยเหตุผลด้วยนะคะ และความที่มันเป็นจริงด้วย ไม่ใช่เห็นแค่ว่าเหตุผลของเขา แต่เขาจะดูจนมันชัดแล้วอะคุณเนี่ยมันทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไว้ เนี่ยทำไมเอาล่ะฉันเป็นการสื่อสารแล้วฉันไม่ถูกต้องยังไงอะเดี๋ยวมาดูดีกว่าสิ่งที่มันอยู่ใต้พรมมันต้องมีสิคะใช่ไหมคะชาวราศีเมษค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะชาวราศีเมษไม่ต้องเดือดร้อนนะคะถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่ออร่าพูดตัวตนไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่เรานะต่อไปนะคะอนาคตอันใกล้เขาได้เดอะซันคุณเนี่ยจะเจอแสงสว่างที่ชัดเจนแล้วก็ตื่นตามากเพราะมันไม่ใช่เราคุณได้แค่มีดอกทานตะวันเห็นไหมแต่คุณเห็น The Sun ใช่ไหมมันไม่ใช่คุณไงมันไม่ได้อยู่ในมือคุณไงคุณเข้าใจไหม The Sun อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่อนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะได้เจอแสงสว่างจริงๆที่สรรพสัตว์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเจริญงอกงามและมันสามารถเอาไปแตกหน่อและสามารถเอาไปพึ่งพาตนเองได้ซึ่งมันไม่ใช่คุณชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันคือการหลอกลวงมันคือการโกหกมันคือการหน้าฉากที่ดีลับหลังที่หลอยถ้วยมากเลยอ่ะที่บอกว่าหลอยถ้วยเนี่ยนะคะเพราะตัวสุดท้ายมันสรุปมาหนึ่งดาบปัญหาที่คุณได้เคยสร้างไว้เคยได้ผูกไว้เคยได้กระทำด้วยคุณไสยมนต์ดำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ ปักมันทำลายคนที่เขาไม่มีทางสู้โดยการที่ใช้คุณไสยมนต์ดำไปสกัดดาวรุ่งเขาวันนี้นะคะ สิ่งพวกนี้มันจะกลับไปหาคุณแล้วคุณดูสิคะคุณทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคุณได้แต่นั่งรอ คุณกำลังจะเจอสิ่งที่คุณได้กระทำลงไปแล้วเราไม่ได้เป็นศัตรูกับราศีเมษท่านนี้เป็นเด็ดขาดนะเพราะเราไม่รู้จักแต่เรารู้ว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ดีและถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนี้กลับไปหาตัว เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของคนที่เขาดีเขาโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะเห็นเดอะซันไหมคะคุณยังตกใจเลยอะจากเดิมที่คิดว่าเป็นเราเนี่ยแหละแต่คุณน่ะไม่ได้รู้เลยว่าคุณน่ะถือแค่ดอกทานตะวันไงคะสิ่งที่คุณคิดทำร้ายไว้จบแล้วค่ะเราบอกนะอยู่ในราศีเมษนะมันจบจริงๆของคุณจะเข้าตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำมาคุณไปทำใครเข้าไว้อะไรเข้าไว้คุณเตรียมตัวรับกรรมของคุณนะคะของมันจะเข้าตัวหนักยิ่งกว่าที่คุณทำมาอีกคุณทำมากี่เท่า จะกลับไปมากกว่าเท่านั้นอะเป็นสิบยี่สิบเท่าเลยคุณก็รับมันให้ไหวกันแล้วกันนะคะเวลาทำมาคุณมีความสุขไม่ใช่เหรอคะที่จะได้ทำให้คนอื่นเขายุบไปเลยอย่างเงี้ยคุณมีความสุขใช่ไหมคะแล้วคุณก็ไม่ต้องติดคุกด้วยใช่ไหมคุณทำร้ายคนด้วยวิธีนี้ไม่ต้องติดคุกอะสบายใจเฉิบเลยอะจะตายก็ตายไปด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นหัวใจหรือไม่ก็อุบัติเหตุรถชนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำของคุณได้อะเห็นไหมคะมันยังมีคนแบบนี้อยู่อะคุณน่ะกระเจิงขออภัยกันซะขออโหสิกรรมกันซะจบกันแค่นี้นะฉันจะไม่เข้าไปยุ่งแล้วไปทำร้ายใครอีกมันถึงจะจบนะไม่งั้นไม่จบนะคุณคุณจะต้องรับยันลูกยันหลานคุณเลยนะเราต้องบอกก่อนทำดีไว้ลูกหลานคุณจะเจริญรุ่งเรืองถ้าทำชั่วไว้ลูกหลานคุณจะตีบตันกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีเมษเป็นอย่างสูงนะคะคำใดในคลิปไม่สุภาพเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ